อะไรทำให้เรา ดันด้น แล้วก็มารอนแรมที่วัด ลองถามตัวเราเองดู พอมาวัดนี้ก็ไม่ใช่มาง่ายๆ ก็มาอยู่วัดก็ไม่ใช่ว่าสะดวกสบาย ส่วนใหญ่ก็ บอกว่าเนี่ย มาเพราะมีความทุกข์ คาดหวังว่า มาแล้วเนี่ยนะจะ ช่วยให้ความทุกข์มันหมดไปหรือมันคลี่คลายไป บางคน อาจจะไม่ได้มีความทุกข์อะไรมากนะ แต่ก็รู้ว่าความทุกข์มันรออยู่ข้างหน้า ก็จะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจไว้ เพื่อรับมือความทุกข์ที่จะเกิดขึ้น อันนี้ ถ้าปรารถนา ให้ความทุกข์เนี่ยมันคลี่คลายหายไป ก็ต้องรู้เสียก่อนนะว่าความทุกข์เนี่ย มันเกิดจากอะไร ไม่ใช่แค่มาถึงวัดแล้วเนี่ย ความทุกข์มันจะหมดไปหรือว่ามาแล้วจะสบายใจ ก็อาจจะเป็นไปได้นะบางคน มาแล้วก็สบายใจเพราะว่ามันห่างไกลจาก ผู้คนห่างไกลจากปัญหาห่างไกลจาก งานการ ห่างไกลจากภารกิจ แล้วพอกลับไปก็ ทุกข์เหมือนเดิม แม้จะตั้งใจมาที่นี่เพื่อปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติที่เรียกว่าทำกรรมฐานหรือว่า เจริญสมาธิภาวนาเนี่ย สุดท้ายมันต้องรู้นะว่าทุกข์เกิดจากอะไร โดยเฉพาะความทุกข์ใจ ความทุกข์กายเนี่ยมันมีสาเหตุ มากมาย ซึ่งล้วนแต่เป็นสาเหตุภายนอก เช่นเชื้อโรค อาหารเป็นพิษ หรือว่า ของมีคม ที่ทำให้บาดเจ็บ อาจจะ รวมไปถึงมลพิษในอากาศ แล้วก็ที่จริงก็รวมไปถึงความเสื่อม ของร่างกาย ซึ่งมัน เกิดจากทุกข์ประจำสังขาร อันนี้ก็ทำให้เจ็บป่วยทำให้เกิดความทุกข์ใจ เกิดความทุกข์กาย แต่ถ้าเป็นความทุกข์ใจเนี่ย เรียกว่าร้อยทั้งร้อยเลยก็ว่าได้นะสาเหตุมัน อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ คนอื่นสิ่งอื่นเนี่ยเป็นส่วนประกอบ แต่ไม่สำคัญเท่ากับ สิ่งที่อยู่ในใจของเรา ความทุกข์ของคน ส่วนใหญ่เนี่ย ก้อนใหญ่ๆเลยนะก็เกิดจากความคิด เวลาใจเราคิดไปถึง เหตุการณ์ที่เลวร้ายในอดีต นึกถึงเหตุการณ์ที่เจ็บปวด เช่นความสูญเสียคนรักของรัก นึกถึง คนที่เขา ทำร้ายเราด้วยคำพูดก็ดีด้วยการกระทำก็ดี เราก็จะรู้สึก เจ็บปวดเราก็จะรู้สึกโกรธเราก็จะรู้สึกเศร้าโศก หรือบางทีนึกถึงสิ่งที่เราควรจะทำแต่ไม่ได้ทำ กับบุพการีหรือคนรักเนี่ย ก็จะเกิดความรู้สึกเสียใจเกิดความรู้สึกผิดขึ้นมา ทั้งที่ตอนนั้นอาจจะกำลังเดินจงกรมอยู่ทั้งที่ตอนนั้นอาจกำลังยกมือสร้างจังหวะหรือทั้งที่ตอนนั้นอาจจะกำลังนอนอยู่ แต่ทางเดียวกันในเวลาเราคิดถึง ปัญหาที่มันรออยู่ข้างหน้า ซึ่งอาจจะยังไม่เกิด นึกถึงภาระนึกถึงการงาน นึกถึงหนี้สินที่ต้องชำระ นึกถึงอนาคตของลูก นึกถึงความ เจ็บป่วยที่อาจจะลุกลามของพ่อแม่ บุพการีก็จะเกิดความรู้สึก หนักอกหนักใจเกิดความกลุ้มเกิดความเครียด หรือบางทีก็อาจจะเกิดความกลัว เราคิดอะไรเนี่ยใจมันก็เป็นอย่างนั้น คิดเรื่องลบ ใจก็ มีความรู้สึกลบตาม ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรือ เหตุการณ์ที่ ปรุงแต่งในอนาคต เพราะความคิดกับอารมณ์นี่มันมาด้วยกันนะ คิดถึงเรื่องความสูญเสียก็เกิดความเศร้าโศก คิดถึง ความผิดพลาดก็ทำให้เกิดความเสียใจ คิดถึงการกระทำคำพูดที่ ทิ่มแทงใจก็เกิดความโกรธ คิดถึงงานการ ก็เกิดความหนักอกหนักใจ หรือว่าคิดถึงปัญหา ที่รออยู่ข้างหน้าก็ทำให้เกิดความกลุ้มอกกลุ้มใจ และบ่อยครั้งเนี่ยมันเป็นความคิดแบบ ไม่ได้ตั้งใจคิดนะ มันเผลอคิดไป มันเป็นการคิดแบบเรี่ยราด แต่พอคิดแวบไป ใจก็ทุกข์ขึ้นมาเลย ให้เราทุกข์เพราะคิดถึงเรื่องราวในอดีตหรือไปกังวลกับเรื่องราวในอนาคตก็มากนะ มันเป็นที่ความคิดของเรา หรือแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ข้างหน้า ต่อหน้าเรา ถ้าเกิดเราคิดในทางลบทางร้ายนะ เราก็เกิดความเครียด แล้วเกิดความไม่พอใจขึ้นมา เช่นเห็น เพื่อนร่วมงานกระซิบกระซาบกัน แต่เราก็หยุด พอก็เห็นเรา ถ้าเกิดว่าเราคิดไปในทางลบว่าเนี่ยเขากำลังนินทาเราเขากำลังสมคบ นะ หาทางกลั่นแกล้งเราเราก็เครียดเลย ทั้งที่ ก็อาจจะ กำลังคุยกัน ถึงเรื่องของ พ่อแม่ของเราซึ่งกำลังเจ็บป่วย เป็นห่วงกัน หรืออาจจะคิดจะทำเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับเรา อาจจะเป็นเพราะใกล้วันเกิด เขาก็เลยไม่อยากจะให้เรารู้ว่าเขาคุยอะไรกันก็ได้นะ แต่ทันทีที่เราคิดลบคิดร้ายไปนี่ เราทุกข์เลย หรืออยู่ในห้อง ขณะที่มาปฏิบัติที่นี่เนี่ย มีเสียงกุกกักขึ้นมา บนหลังคา หรือเสียงคล้ายคนเดิน อยู่หน้าที่พัก ถ้าคิดลบคิดร้ายมันก็เกิดความกลัวนะ ผีหรือเปล่านะ ในวัดนี้เนี่ยเป็นป่าซะด้วยเนี่ย วัดจะมีอะไรนอกจากผี พอคิดแบบนี้เข้ามันก็ขนลุกเลย มันเป็นเพราะความคิดของเรา จึงทุกข์ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเพราะความคิดล้วนๆอย่างเดียวนะที่ทำให้เราทุกข์ใจเนี่ย ถ้าพูดกว้างกว่านั้นคือการวางใจที่ไม่ถูกต้อง เป็นเพราะเราวางใจไม่ถูก มันก็เลยเกิดความทุกข์ เช่นการไปจดจ่อไปยึดติดถือมั่นกับ สิ่งที่ ไม่ควรจะยึดติดไม่ควรจะถือมั่น เช่นเสียงดังเนี่ยเสียงดังเนี่ยมันมากระทบหูเนี่ย เราไม่ชอบ แต่ทำไมใจไปจดจ่อกับเสียงนั้น มีเรื่องเล่านะเกี่ยวกับหลวงปู่บุตรดานะ หลวงปู่บุตรดาเนี่ยท่านก็มรณภาพไปตั้ง30 ปีแล้วนะ เรื่องที่เล่าเนี่ยก็60 ปีได้แล้วมั้ง ตอนนั้นท่านก็อายุได้สัก80มีคราวหนึ่งนะโยมก็นิมนต์ท่านไป แสดงธรรม แล้วก็มีการทำบุญเลี้ยงพระด้วยนะที่กรุงเทพ พอเสร็จงานเนี่ยท่านฉันเสร็จนะท่านก็ จะกลับวัด โยมที่เป็นเจ้าภาพก็เห็นว่าท่านชราแล้ว แล้วก็การที่จะกลับสิงห์บุรีเนี่ยมันก็ระยะทางตอนนั้นก็ไกลถนนก็ไม่ค่อยดี ก็อยากให้ท่าน พักผ่อนสักหน่อยนะก็จัดห้องให้ท่านพัก ท่านก็เอนหลัง ก็มีลูกศิษย์นะ 2-3 คนเนี่ยมา นั่งเป็นเพื่อน ลูกศิษย์นี่เวลาจะคุยกันก็กระซิบกระซาบ แต่บังเอิญห้องที่หลวงปู่ นอนพักอยู่เนี่ย มันติดกับ ร้านขายของชำร้านโชห่วย เจ้าของนี่เป็นคนจีนนะเป็นอาซิม คนจีนสมัยก่อนเนี่ย เขาสวมเกี๊ยะ ไม้นะคนเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักแล้ว ตอนนั้นมันก่อนที่จะมีรองเท้าพลาสติกนะรองเท้าฟองน้ำเนี่ย เวลาเดินเนี่ยเสียงเกี๊ยะมันกระทบ พื้นกระทบบันไดก็เสียงดังดังเข้ามาถึง ห้องที่หลวงปู่ จำวัดอยู่ ลูกศิษย์ได้ยินก็ไม่พอใจนะก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย เดินเสียงดังจัง ไม่เกรงใจกันเลย หลวงปู่ท่านเอนหลังอยู่แต่ท่านไม่ได้หลับนะ ท่านได้ยินท่านก็เลยเปรยขึ้นมาเบาๆว่าเนี่ย ขอเดินของเขาอยู่ดีๆ เราเอาหัวไปรองเกี้ยเขาเอง เสียงเกี้ยไม่ใช่ปัญหานะ แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเอาหูไปรองเกี้ย เมื่อหูไปรองเกี้ยหรือหูไปจดจ่ออยู่กับเสียงเกี้ยนี่มันก็ เลยทุกข์นะ และที่เอาหูไปรองเกี้ยเพราะอะไรนะเพราะไม่มีสติ ไม่มีสติใจมันก็เลยไปยึดไปเกาะที่เสียงเกี้ย หรือผู้ใหญ่คือเอาหูไปรองเกี้ยนะ แล้วมันไม่ใช่เฉพาะเสียงเกี้ยนะ อาจจะเป็นเสียงคนคุยกัน อาจจะเป็นเสียง รถยนต์เสียงเครื่องยนต์เสียงโทรศัพท์มือถือ เสียงหมาเห่า มันไม่ได้ทำให้เราทุกข์หรอก ถ้าเราไม่เอาหูไปรองเสียง เหล่านั้นหรือปล่อยให้ เสียงเหล่านั้นมันทิ่มแทงใจ ที่เป็นเพราะอะไรเพราะใจไม่มีสตินะก็เลยหูก็เลยเป็นหูหาเรื่อง ใจก็เลยไป จดจ่ออยู่กับเสียงนั้นปล่อยให้มัน ทิ่มแทงเอา แล้วคนก็ไม่เข้าใจนะไปโทษว่าเสียงเกี้ยหรือเสียงที่ดังเหล่านั้นแหละคือปัญหา แต่ไม่ได้ตระหนักว่าที่จริงเนี่ยตัวการที่สร้างปัญหาเนี่ยคือใจของเราหรือการวางใจที่ไม่ถูกต้อง เช่นใจที่ไม่มีสติใจที่ไปยึดติดถือมั่น รวมทั้งใจที่ปรุงแต่งด้วยนะ การปรุงแต่งการให้ค่า หรือความรู้สึกชอบชังเสียงนั้นเนี่ยมันก็มีผลมากเลยนะ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง ก็ไปค้างคืนอยู่ 2-3 คืนนะ หลังจากที่ค้างมาได้สักคืน2 คืนเนี่ย รุ่งเช้าเนี่ยเจ้าอาวาสก็ถามว่าเป็นยังไง หลับดีไหม ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเนี่ย ทีแรกก็หลับไม่ค่อยดี เพราะมีเสียงห่าน ร้องเนี่ยเสียงดัง ดังจนนอนไม่หลับเลย แล้วทีหลังหลับได้ไหมบอกหลับได้ ทำยังไงอ่ะ ก็ เธอมีโทรศัพท์อยู่ นะแล้วก็โทรศัพท์นี่มันก็ อัดเสียงธรรมะ มีเสียงบรรยายของครูบาอาจารย์หลายท่าน ก็เลย ฟังธรรมะฟังคำบรรยายจากเสียงครูบาอาจารย์ โดยเอาหูเนี่ยหูฟังเนี่ยเสียบ พอหูฟังเสียบหูเนี่ย ไม่นานก็หลับ ถามว่า ตอนเอาหูฟังเนี่ยเสียบหูเนี่ย เสียงธรรมะเนี่ยกับเสียงห่านอะไรดังกว่ากัน ผู้ชายที่บอกเสียงห่านดังแต่ว่าเสียงธรรมะจากโทรศัพท์มือถือที่เสียบหูเนี่ย เสียงธรรมะนี่มันดังกว่าอยู่แล้ว แต่ทำไมหลับได้ เสียงห่านเนี่ยเบากว่าเสียงธรรมะที่ฟังซะอีกนะ อันที่หลับได้เพราะอะไรนะเพราะว่า พอใจกับเสียงธรรมะ รู้สึกดีกับเสียงธรรมะ เสียงบรรยาย แต่ว่าเสียงห่านเนี่ยไม่ชอบรู้สึกลบกับมัน จริงๆเนี่ยมันไม่ที่ว่านอนไม่หลับไม่ได้เป็นเพราะว่าความดังของเสียงนะ แต่มีที่ความชอบหรือความชังต่อเสียงนั้นหรือความรู้สึกลบหรือบวกกับเสียงนั้น พอรู้สึกลบกับเสียงห่านมันก็เลยนอนไม่หลับ แต่ด้วยความรู้สึกบวกกับเสียงธรรมะเสียงบรรยาย ก็เลยหลับทั้งที่เสียง ธรรมะนี่มันดังกว่าเสียงห่าน นั้นจะว่าไปแล้วเนี่ย หลับหรือไม่หลับเนี่ยมันก็ ไม่ได้ที่ความดังนะแต่มีที่ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับเสียงนั้น ตรงนี้คือสิ่งที่คนไม่ค่อยมองเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราสิ่งที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกายหรือแม้แต่ใจของเราเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราทุกข์มากเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรหรือเรามีท่าทีกับมันอย่างไร หรือเราทำยังไงกับมัน เช่นเอาหูไปลองเกี้ย ก็ทุกข์หรือว่า รู้สึกไม่ชอบเสียงห่านเสียงหมาเห่า เสียงโทรศัพท์มือถือ มันก็เลยหงุดหงิด จนนอนไม่หลับ แต่ถ้ารู้สึกบวกนะกับเสียงธรรมะเสียงคำบรรยายเสียงสวดมนต์ มันก็หลับได้ เพราะสบายใจ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยสุขหรือทุกข์เนี่ยนะมันอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่ความคิดอยู่ที่การปรุงแต่งอยู่ที่ความรู้สึก นะที่มีต่อสิ่งที่มากระทบนะ ตรงนี้คือสิ่งที่คนไม่ได้มอง ไม่ได้ตระหนัก ก็เลยปล่อยใจไปเรื่อยเปื่อยและปล่อยใจ ให้หยิบให้ฉวยความทุกข์เนี่ยมา ทิ่มแทงใจของตัว อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ใจเรา อยู่ที่ จริงๆจะว่าไปไม่อยู่ที่ความคิดนะแต่มันอยู่ที่การที่เผลอคิด หรือไม่รู้ทันความคิด อยู่ที่การปล่อยใจไปยึดไปติดอยู่กับ เสียง ที่ทั้งที่ไม่ชอบนะ แต่ก็ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง หรือว่าเกิดจากการปรุงแต่งในทางลบ ที่มีต่อสิ่งที่มากระทบ นี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยตระหนัก แต่ทันทีที่เราตระหนักนะหรือว่าเรารู้ทันนะ พอเรารู้ว่าเนี่ยอ๋อที่เราหงุดหงิดนะเพราะว่า ใจไปยึด ไปติดหรือเอาหัวไปรองเกี้ยเราก็ถอนใจออกมา แค่รับรู้เฉยๆไม่ไปยึดติดกับมัน หรือพอรู้สึกว่าใจเรามัน มีอาการเป็นลบต่อเสียง ก็ปรับใจให้เป็นกลางกับเสียงนั้น หรือปรับใจให้เป็นบวกกับเสียงนั้นมันก็หลับได้หรือว่ามันก็รู้สึกคลายทุกข์ได้เหมือนกันนะ ไอ้ที่เคยเครียดนะมันก็เปลี่ยนไปกลายเป็นความรู้สึกกลางๆหรือกลายเป็นความยินดีด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญคือการรู้ทันนะรู้ทันอาการของใจ เมื่อมันเผลอคิดไป หรือว่าเมื่อมันไปยึดติดถือมั่น ไปจดจ่ออยู่กับอะไรบางอย่าง หรือเมื่อเรื่องมันรู้สึกเป็นลบ และการที่เราจะรู้ทันได้มันต้องมีสตินะ มีสติ สติสำคัญมาก ไอ้การที่เราจะคิดอะไรเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่ารู้ทันความคิดไหม เพราะฉะนั้นที่พูดว่าทุกข์เพราะความคิดเนี่ยที่จริงก็ไม่ถูกนะ ทุกข์เพราะหลงคิดหรือทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิดเนี่ยจะถูกกว่า มีความคิดแต่ไม่ทุกข์ก็ได้นะถ้าว่าเรารู้ทันมันเห็นมันเพราะว่าทันทีที่เห็นมันรู้ทันมันมันก็จะวางได้ พอรู้ว่าใจเราวางใจไม่ถูกต้องก็ปรับใจให้มันถูกต้องซะ มันก็ไม่ทุกข์ แม้ว่าเหตุปัจจัยภายนอกยังไม่เปลี่ยนเสียงก็ยังดังอยู่ นะแต่ว่าพอเราปรับเปลี่ยนที่ใจ ไอ้ความทุกข์มันก็ลดลงหรือมันก็จะกลับคืนเป็นความปกติ อันที่เรามาเจริญสติเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะที่มันจะช่วยทำให้เรานะ ออกจากความทุกข์แม้จะเป็นชั่วขณะจะไม่ใช่เป็นการออกจากทุกข์อย่างถาวรก็ตาม แต่ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้วิธีที่จะออกจากทุกข์ได้ นะ แต่ใหม่ๆเนี่ยการที่จะรู้ทุกข์เนี่ยการที่เราจะรู้ทันความคิดเนี่ยมันก็ยากนะ ก็จะต้องอาศัยตัวช่วยเช่นรู้กายก่อน รู้กาย เมื่อ เรารู้กายคือรู้ว่ากายทำอะไร เดินก็รู้ว่าเดิน ยกมือก็รู้ว่ายกมือหรือหายใจเข้าหายใจออกก็รู้หายใจเข้าหายใจออก มันก็ช่วยทำให้สติเรา มีความว่องไวปราดเปรียว จากรู้กายก็มาเป็นรู้ใจแล้วก็สามารถจะรักษาใจได้ เราห้ามใจไม่ให้คิดไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะรู้ทันความคิด แล้วก็รักษาใจไม่ให้ความคิดเนี่ย ที่ลบที่ร้ายเนี่ยมันมารบกวนครอบงำจิตหรือชักนำจิตเราไปสู่ความทุกข์ได้ กายเนี่ยมันมีประโยชน์นะ ถ้าเรารู้จักใช้มันเพียงแค่การรู้กายเนี่ยมันก็ช่วยให้เราสามารถที่จะ คลายความทุกข์หรือสลัดความทุกข์ออกไปได้ มีเด็กคนหนึ่งนะอายุ9 ขวบเนี่ย แกเป็นคนที่ โกรธง่าย นะแล้วก็เวลาโกรธเนี่ย ไม่รู้จะระบายกับใครก็ระบายกับตัวเองนะ มีคราวหนึ่งเนี่ยนะเพื่อนแกล้งนะ เพื่อนแกล้งเนี่ยแกโมโหมากเลยนะ แกก็เอามือเนี่ยขีดแขนนะขูดขีดแขนตัวเอง ถึงก็แม้จะไม่เป็นรอยแต่ว่ามันก็รู้สึก เด็กก็เจ็บนะ ไม่ได้ขูดแขนใครนะขูดแขนตัวเอง ตอนบ่ายโกรธอีกนะเพราะถูกเพื่อนแกล้งคนนี้บีบคอตัวเองเลย บีบคอตัวเอง พี่เลี้ยงก็เลยเรียกมา เอาคู่กรณีมาคุยนะคู่กรณีเนี่ยเด็กที่แกล้งเพื่อนนะ ก็รู้สึกสำนึกผิดนะก็ขอโทษนะ แต่เด็กผู้ชายเนี่ยคนที่โกรธเนี่ยแกบอกว่า ขอโทษมันก็ไม่จบหรอก พี่เลี้ยงก็ถามว่าหนูไม่รับคำขอโทษของเขาเหรอ เด็กก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าถึงแม้เพื่อนขอโทษแต่ผมก็ยังโกรธอยู่นะ แล้วโกรธเนี่ยมันจะระเบิดออกมา ผมก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะ แต่มันก็ห้ามใจไม่ได้มันคุมตัวเองไม่ได้ แล้วเวลาโกรธเนี่ยผมก็รู้นะไป แกล้งเพื่อนไประบายกับเพื่อนไม่ได้ก็เลย มาระบายกับตัวเองดีกว่า แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะผมก็ไม่อยากไปถึงจุดที่มันระเบิดออกมา พี่เลี้ยงก็เลยแนะนำนะ หนูก็ลองทำอย่างนี้สินะ หายใจเข้าลึกๆนะเวลาหายใจเข้าก็รู้สึกถึงลมที่เข้า เวลาหายใจออกทางปากก็รู้สึกถึงลมที่มันออกมา เอาใจอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เอามือเนี่ยนะ มาแตะที่หน้าอก ให้รับรู้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจ ถ้าหัวใจมันเต้นเร็วนะ ก็ เอาใจไปอยู่ที่ลมหายใจก่อน หายใจเข้าหายใจออกให้รู้สึกตัว จนกว่าจะรู้สึกว่าลมหายใจเนี่ยมัน ค่อยๆเต้นกลับมาเป็นปกตินะ ลองทำดูสิ เด็กบอกว่าทำไม่ได้หรอก นะ มันไม่ได้ผลหรอก พี่เลี้ยงก็บอกว่า ไม่มีใครบอกได้หรอกนะมันได้ผลหรือมันจะช่วยหนูได้หรือไม่จนกว่าหนูจะลองดู เด็กก็ลองทำนะ บอกว่าทำแล้วมัน ช่วยเขาเด็กช่วยเขาได้นะ เด็กบอกรู้สึกดีขึ้นนะ พี่เลี้ยงก็เลยบอกว่าเนี่ยทีหลังทำบ่อยๆนะเวลาโกรธเนี่ย ไม่ต้องมาทำร้ายตัวเองไม่ต้องระบายความโกรธใส่ใครให้กลับมา ทำรับรู้ลมหายใจ เอามือแตะที่หัวใจ สิ่งที่ครูสิ่งที่พี่เลี้ยงแนะนำคืออะไรให้มารู้กายนะ ให้มารู้กาย ไอ้การมารู้กายรู้ลมหายใจมันช่วยทำให้เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วมันช่วยทำให้วางความโกรธวางเรื่องราวที่ทำให้โกรธได้ ไม่งั้นใจมันจะนึกถึงการกระทำและคำพูดของเพื่อนแล้วก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ แต่พอให้มา รับรู้ลมหายใจมารับรู้กายเนี่ย จิตมันก็ต้องวางความโกรธหรือเรื่องราวที่โกรธ มาอยู่กับลมหายใจเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา พอเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมานะความโกรธก็ทุเลา เด็กเนี่ยเขา สัมผัสได้นะ รับรู้ได้ด้วยตัวเองนะว่าโอ้ ไอ้ความรู้สึกตัวหรือการมารู้กายนี่มันช่วยนะ ถึงแม้เด็กเนี่ยจะยังไม่ทันรู้ทัน ยังไม่มีความสามารถพอที่จะรู้ทันความโกรธ ซึ่งเป็นเรื่องยากนะ จนกว่าจะรู้กายแล้วต่อไปมันก็จะรู้ใจได้ง่าย แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นนะว่าโอ้ไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยหรือเพียงแค่การมารู้กายเนี่ยมันก็ช่วย บรรเทาความทุกข์ในใจได้ แล้วเนี่ยขนาดเด็ก9 ขวบนะก็ยัง เห็นความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ ผู้ใหญ่เนี่ย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะทำได้ดีกว่าก็ได้นะ หากว่ามีความเข้าใจนะว่าไอ้ทุกข์ใจนี่เกิดจากอะไร เนี่ยเวลาเราตั้งใจจะมาปฏิบัติเพื่อที่จะ ดับทุกข์หรือเพื่อที่จะแก้ทุกข์ในใจเนี่ยนะ มันก็ต้องรู้ก่อนนะว่าทุกข์ที่แท้จริงเกิดจากอะไร นะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไปคิดแต่ไปแก้ไขจัดการคนภายนอกหรือสิ่งภายนอก แต่ว่า ยังปล่อยให้ใจเผลอเลยยังปล่อยให้ใจหลงหลุดเข้าไปในความคิด หรือว่าปล่อยให้อารมณ์ต่างเข้ามาเล่นงานหรือว่าวางใจผิด นะต่อสิ่งที่มากระทบ ไม่ชอบอะไรแต่ก็กลับไปยึด ติดในสิ่งนั้น นี่ถ้าเรารู้จักนะรู้ว่า อาการของใจเนี่ยหรือว่าการวางใจเนี่ยคือตัวการที่แท้จริงทำให้เกิดความทุกข์ใจ